ไม่ทำการบ้านอีกแล้วใช่ไหม จะให้แม่พูดกี่ครั้ง อยากให้แม่ตีใช่ไหม
แม่ครับ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูแค่ยังไม่เข้าใจเอง แม่ตีหนู หนูกลัวแม่ครับ จนไม่กล้ารักแม่เลยครับ
แม่คะ ตามกฎหมายไทยมาตรา 1567 พ่อแม่มีสิทธิเลี้ยงดูอบรมลูกค่ะแต่ต้องไม่ใช้ความรุนแรง เพราะเด็กมีสิทธิได้รับความปลอดภัยนะคะ เด็กอาจฟ้องพ่อแม่ไม่ได้โดยตรง แต่เด็กมีสิทธิพูดได้นะคะ และมีคนคอยรับฟังเสมอ
แม่ขอโทษนะลูกแม่เครียดจากงาน แล้วเอามาลงกับหนูต่อไปนี้แม่จะไม่ตีอีกแล้ว
ถ้าแม่ไม่ตีหนูก็ยังรักแม่ครับ
รักของแม่คือสิ่งที่งดงามเมื่อไม่มีรอยไม้เรียว เพราะเสียงของเด็กไม่ควรถูกตีให้เงียบจ้า
แม่จ๋าพ่อจ๋าตามกฎหมาย ลูกไปฟ้องพ่อแม่ไม่ได้นะครับ เรียกว่าคดี อุทลุม แต่ถ้าลูกเจ็บ ลูกกลัว เขามีสิทธิพูด และขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ได้ บ้านเราจะอุ่นได้ ถ้าไม่มีไม้เรียวครับผม